สวัสดีค่ะพี่ท็อฟฟี่นะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี จะซื้ออะไรเนี่ยก็ต้องคิดเยอะๆนะคะ ก็ต้องประหยัดกันบ้างนะ ก็วันนี้นะคะพี่ท็อฟฟี่นะคะ จะมาแกะกล่องรีวิวคทาเซเลอร์มูนเย้ เป็นสิ่งจำเป็นนะคะชิ้นนี้เอาไว้ไปปราบเหล่าร้ายนะคะ พี่ท็อฟฟี่ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่าข้างในกล่องคทาเซเลอร์มูนเนี่ยมีอะไรบ้าง ว้าว เราเตรียมไปผดุงความยุติธรรมกันดีกว่าค่ะทะแดนคทาเซเลอร์มูน ว้าวไม่ได้มีแค่คทาอย่างเดียวนะคะ นางก็ยังมีคริสตัล มีคริสตัลนะ แล้วก็มี ว้าว เป็นดอกบัว เราใส่ยังไงอ่ะ ก็มีฐานมาให้แทนทะแดน นี่เป็นคทาแบบนี้ แล้วก็ตั้งไว้แบบนี้ สามารถถอดใส่ฐานได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้มาแล้วนะคะ ก็เราต้องบิดที่ตูดนะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ นี่ปิดก็บอก เปิดก็บอก มันสามารถที่จะถอดหัวออกมาได้นะ กดข้างๆนะคะ ติดตรงนี้ปุ๊บเด้งออกมา เรียบร้อยแล้วแทนทะแดน จากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะกดปุ่มปล่อยพลังได้และนี่ก็คือของที่จำเป็นที่ต้องซื้อในช่วงที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ค่ะ